ไม่ได้กล่าวหาคุณเลย คุณฟ้องผมมา ผมก็น้อมรับ การต่อสู้ในคดีในศาล คุณไปกล่าวหาผมที่กองปราบ กองปราบ ก็ไม่ใช่สถานที่ราชการที่จะต้องรับคดีหมิ่นประมาทถ้าไม่นั้นพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีหมิ่นประมาทไม่ต้องไปแจ้งความที่ไหนครับ ไปแจ้งความที่กองปราบปรามได้เลยเหมือนที่พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณไปแจ้งความผมกับบิ๊กโจ๊กที่กองปราบปราม ถ้าตำรวจกองปราบปรามรับทำคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ต่อไปพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปแจ้งความที่โรงพักต่างๆทั่วประเทศมาแจ้งความที่กองปราบปรามที่เดียวเลยเพราะว่ากองปราบปรามมีอำนาจทั่วราชอาณาจักร ดังนั้นก็ไปแจ้งความที่กองกับการ1หรือกองกับการ2กองกับการ3 4 5ของกองปราบปรามได้เลยเพราะเป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไม่ใช่เป็นคดีสลับซับซ้อนไม่ใช่เป็นคดีที่มีอิทธิพลไม่ใช่คดีที่มีมูลค่าเกิน5ล้านบาท แล้วก็มาอ้างว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจผมคิดว่าไม่มีประชาชนคนไหนให้ความสนใจหรอกเรื่องที่พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณไปแจ้งความที่กองปราบปราม มันไม่มี ผมบอกให้เลยว่ามันไม่มีหรอก ถ้าตำรวจกองปราบปรามรับทำคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ย ผมว่าบ้านเมืองก็ยุ่งแล้ว เพราะคดีกองปราบปรามต้องเป็นคดีที่สลับซับซ้อนเป็นคดีที่มีอิทธิพลเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า5ล้านบาท เขาถึงจะรับทำคดีที่กองปราบปราม ถ้าคดีหมิ่นประมาทไปแจ้งความที่กองปราบปรามและกองปราบปรามรับทำคดีให้กับพลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ อำนาจการสอบสวน ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ผมเรียนนะครับว่าด้วยความเคารพกันเพราะว่า ผมก็ รู้จักกับพี่ณัฐศักดิ์ที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพี่ต่อ นะครับ ก็ขอให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยว่าการรับ แจ้งความจากพลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณหรือสำนักงานตำรวจชาติเนี่ย ทำไมไม่ให้ท้องที่ ที่เกิดเหตุ รับทำคดีล่ะเหมือนคดีที่ ตำรวจภาคหนึ่งไปแจ้งความผมที่สน.ประชาชื่นแจ้งความผมที่สน.พหลโยธิน แจ้งความผมที่ หลายท้องที่เนี่ย ผมก็ไม่เคยว่าเลย เพราะถือว่าตำรวจมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรับแจ้งความที่โรงพักเกิดเหตุ อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง แต่ไม่ใช่ไปแจ้งความกองปราบ และให้กองปราบรับทำคดีหมิ่นประมาทผมว่ามันไม่ถูกต้อง ถ้ากองปราบรับทำคดีหมิ่นประมาทต่อไปพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็ไปแจ้งความกองปราบทั้งประเทศไม่ต้องไปแจ้งความที่อื่น อันนี้คือพูดด้วยหลักการพูดด้วยเหตุผลและพูดด้วยข้อกฎหมาย ไม่ได้ใส่อารมณ์เลย นะ ก็อยากจะดูเหมือนกันว่า จะเป็นอย่างไรแต่วันที่26ผมบอก คุณไตรรงค์ ผิวพรรณว่า ผมมีคดี กรรโชกทรัพย์ของ ตำรวจสอทที่ผมฟ้องร่วมกันกรรโชกทรัพย์ ตรงกับเวลาของท่านซึ่งของท่าน เดี๋ยวทีมเลขา ทนายความผมจะไปยื่นเลื่อน คดีของคุณอยู่แล้วเพราะตรงกันพอดีผมไม่สามารถแยกร่างทนายความผมก็ไม่สามารถแยกร่างไปทำคดีไตรรงค์ ผิวพรรณได้แต่ผมก็ต้องมาทำคดีกรรโชก ซึ่งมีมูลค่าถึง24ล้านบาท สำคัญกว่า กับคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ก็บอกคุณไตรรงค์ว่าเลื่อนไปนัดหนึ่งแค่นั้นเอง นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสครับอันนี้พูดให้ฟัง นะ ผมเนี่ยเป็นเจ้าพ่อคดีหมิ่นประมาทโดนฟ้องมา300กว่าคดี ในรอบ10กว่าปีที่ผ่านมา ผมแพ้ยังไม่ถึง6คดี7คดีเลย นะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า เราไม่ได้ กลัวเลยเรื่องการฟ้องร้องถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท พี่น้องประชาชนครับ พรุ่งนี้ ผมจะมีการไป ร้องท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน สุชาติชมกลิ่น เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็ร้องเรื่องจริยธรรมของ ข้าราชการระดับสูงผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรม ผมอยากจะเรียนพี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมที่รักและเคารพทุกท่าน สิ่งที่ท่านร้องเรียนเรามา วันนี้ชมรมนิติกรรม รับเรื่องของพี่น้องข้าราชการ กระทรวงอุตสาหกรรม พี่น้อง ข้าราชการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม นะครับ ที่มีการโยกย้ายไม่เป็นธรรม นะ ใครก็ตามที่ทำคดีของซิงเกิลหยวนเนี่ยนะครับ ถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรมไปอยู่ต่างจังหวัดก็ส่วนมาก นะครับ ผมอยากจะเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี เรียนพี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมพี่น้องข้าราชการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมไม่ทราบนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ จะมีการจัดสัมมนา บูรณาการกันระหว่าง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กับสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม มักจะจัดงานสัมมนาเนี่ย ทุกวันศุกร์ อาจจะเดือนละครั้ง นะครับ โดยมีการ เขาเรียกว่าศูนย์ ส่งเสริมอุตสาหกรรม ของภาค ซึ่งใน กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย จะมีทั้งหมดเนี่ย11 ศูนย์ภาค การจัดสัมมนาเนี่ย ก็จะเป็นการบูรณาการอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นการสัมมนาระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับ สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม โดยจะจัดทุกวันศุกร์ แล้วก็จะให้ อุตสาหกรรมจังหวัด ในแต่ละจังหวัดเนี่ย นะครับ ที่ใกล้เคียงกัน กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค อย่างเช่นเชียงใหม่ ก็จะให้อุตสาหกรรมที่อยู่ในภาคเหนือ นะครับ กับเจ้าหน้าที่มาร่วมสัมมนา แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมของภาคเหนือ มาร่วมกันสัมมนาโดยใช้งบ นะครับ โดยใช้งบประมาณในการจัดเนี่ย นะครับ จะเบิกจากสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมหรือ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ส่วนอุตสาหกรรมเนี่ย จังหวัดก็ไปเบิกกับงบของอุตสาหกรรมจังหวัด พี่น้องประชาชนครับ การจัดงานสัมมนามันไม่ใช่การจัดสัมมนาแบบธรรมดา เขาเรียกว่าการจัดสัมมนาแบบ Exclusive ของกระทรวงอุตสาหกรรม ถ้าคนอยู่ไกลก็จะเดินทางวันพฤหัสเย็น เพราะว่า จะต้องนอนค้างคืนวันศุกร์1คืน ฟังให้ดีนะครับ จะต้องนอนค้างในวันศุกร์1คืน ข้าราชการ ที่สัมมนา ที่เดินทางจากต่างจังหวัดมา ก็ จะมีการเปิดโรงแรม ให้พัก พร้อมอาหารเช้า นะ แล้วก็จะสัมมนาวันเสาร์ก็คือว่ามีการสัมมนาวันเสาร์ เสร็จสิ้น คือ ค้างคืนวันศุกร์ เสร็จสิ้นวันเสาร์ เย็นวันเสาร์เนี่ยก็จะกลับบ้าน นะครับภารกิจนี้คือจะกลับบ้าน ผมอยากเรียนให้พี่น้อง ข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมทราบนะครับว่า ข้อมูลเนี่ย เรารวบรวม มาครบถ้วนหลายเดือนแล้ว ผมเป็นที่ปรึกษาของ ท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็เข้าไปคุกคีมานาน เนาะ ก็สามารถ ไปล่วงรู้ เห็นเหตุการณ์ การจัดสัมมนา Exclusive ในครั้งนี้ ทุกเดือน ข้าราชการที่ไปอบรมสัมมนาเนี่ย จะพักอยู่โรงแรมหนึ่ง แต่ผู้บริหารระดับสูงเนี่ย นะ2 คน จะมีการ ให้เด็ก จองโรงแรม ที่มีห้อง connect ห้อง connect ก็คือว่า ห้องที่มันสามารถเปิดประตูเข้าหากันได้ห้องติดกัน แยกออกไปจาก ข้าราชการที่มาพัก โรงแรม นั้นๆ ผู้บริหารระดับสูง สองท่านเนี่ย จะแยกไปอยู่ห้อง Connect อีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรม Exclusive โรงแรม Exclusive ก็คือว่า เปิดเป็นห้อง Connect มี คนขับรถก็ดี มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ดี มีการจองโรงแรมผิดชั้น ปกติจะต้องจองห้อง Connect เบิร์ว่าข้าราชการเขามาใหม่ เขาไม่เข้าใจเรื่องห้อง Connect เพราะว่าเป็นเด็กใหม่ เพราะคนเก่า เกษียณมั่งโยกย้ายมั่ง ปรากฏว่าไปจอง เขาให้จองห้อง Connect สองห้องติดกัน แต่ไปจองเป็น ชั้น2ห้องหนึ่งชั้น5ห้องหนึ่ง สร้างความโกรธเคือง โมโห อารมณ์เสีย ที่ไม่ได้ดังใจ ด่าทอ ข้าราชการที่จองห้อง Connect ผิด แล้วโยกย้ายไม่ให้มาทำหน้าที่นี้เลย สามารถตรวจสอบได้จากบิลค่าโรงแรม สามารถตรวจสอบได้